สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเชฟวิชิตมุกุระนะครับในรายการยอดเชฟไทยครับที่นี่ครับศาลาริมน้ำของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนกันยายนแล้วหมายมันเร็วจังเลย ซึ่งทั้ง 3 สัปดาห์ผมว่าท่านผู้ชมตื่นเต้นและสนุกสนานกับวิธีการแนะนำเรื่องห้องเรียนในวัตถุดิบเรานะครับ วัตถุดิบต่างๆที่เป็นไก่เป็นเนื้อสันในเป็นหมูสันในก็แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ท่านผู้ชมครับ เราก็จะเอาเนื้อสันนอก มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูถึงรายละเอียดการแต่งทำมันออกยังไงแต่งเอ็นแบบไหนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นสเต็กยังไง แล้วก็มีเทคนิคการผูกเนื้อมาให้ท่านผู้ชมได้ฝึกปรือกันด้วยนะครับ เรียกว่าแบบสมบูรณ์แบบจริงๆท่านผู้ชมติดตามชมดูนะครับในช่วงของห้องวัตถุดิบครับที่แนะนำความรู้เรื่องวัตถุดิบกัน ส่วนในช่วงของโรงครัวกับแขกรับเชิญของเราเนี่ยครับผมว่าทั้ง 3 สัปดาห์ก็ได้ทำให้ผู้ชมเนี่ยสนุกสนานกันทั้ง 3 สัปดาห์ครับสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันครับเราก็จะมีเมนูเรียกว่าโบราณโบราณนะครับ เรียกว่าเนื้อย่างข้าวคั่ว ซึ่งเอาเนื้อที่เราแต่งมาช่วงที่เราแนะนำวัตถุดิบเนี่ยครับเอามาทำเนื้อย่างข้าวคั่ว แล้วดูครับแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะทำอาหารโบราณแบบนี้ได้เจ๋งขนาดไหนท่านผู้ชมครับแต่ว่าทั้งหมดของรายการเนี่ยเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับไปเรียกน้ำย่อยกับร้านนี้กันก่อน แล้วกลับมาชมทั้งหมดของรายการครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านชอเส็งสุกี้ข้าวต้มปลาร้านสุกี้รสเด็ดย่านบางมดซึ่งทางร้านทำน้ำจิ้มเองทั้งหมดรสชาติอร่อยแบบไม่มีใครเหมือนนอกจากนี้ทางร้านยังใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสดใหม่สำหรับเมนูที่ทางร้านแนะนำคือปลาลวกจิ้มเนื้อปลาขาวสดน่ารับประทานทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดที่ทางร้านทำเองข้าวต้มปลาที่เนื้อข้าวยังไม่เละและเรียงเป็นเม็ดสวยงามซุปร้อนๆคล่องคอเป็นที่สุดมาถึงจานเด็ดของทางร้านกันแล้วนั่นก็คือสุกี้รวมมิตรที่ใส่เครื่องอย่างจัดเต็มโดยทางร้านจะคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีทวีคูณความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวยิ่งใส่ยิ่งอร่อยใส่น้ำจิ้มสุดเด็ดเฉพาะของทางร้านรับรองอร่อยแซ่บอย่าบอกใครกับสุกี้รวมมิตรชามนี้นี่เอง นี่แหละครับเหล่ายอดร้านเด็ดประจำเดือนนี้สำหรับเดือนหน้าจะไปตะลุยย่านไหนกันรอรับชมด้วยนะครับ